นี่อีกดอกหนึ่งอืมกำลังดอกตุ่มๆเห็ดก่ออีกห่มหนึ่งครับโอ้หมู่นี่หลายดอกเลยครับมันยี่สิบกว่าพุ่นติสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันแต่ดึกแต่เช้าคือเก่าล่ะครับมื้อนี้พาพี่น้องเฮามาหาเห็ดครับมื้อนี้ก็เข้ามาอยู่โคกเขาบังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิแล้วครับหัวกะมาครับเนี่ยมื้อนี้ก็ตรงกับเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดครับช่วงนี้ก็ติดธุระเนี่ยก็ได้เว้นมือมาหาเนาะครับเนาะพอได้ทักทายเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะครับมื้อนี้เฮาสิมานเห็ดอันใดจังใดก็ไปลุ้นนำกันล่ะครับไปเลยครับเข้าไปทางไหนพุ่นล่ะเนาะไปครับมาเบิ่งเห็ดชุดแรกของเฮาครับเป็นเห็ดตะไคร้ตะไคร้ขาวหรือว่าตะไคร้โพ้นล่ะครับนี่อีกดอกหนึ่งครับนี่อีกสองดอกชุดแรกเป็นเห็ดตะไคร้หาดอกงามๆตะไคร้เขียวครับดอกหนึ่งเห็ดกอครับอืมดอกนี้คือเป็นเสียอะไรบ่ล่ะเนี่ยอืมอืม เห็ดผึ้งนกยูงครับ ดอกหนึ่งดอกแรกสำหรับเช้านี้ ไข่เห็ดระโงกครับ อืมติดก้อนหิน เหลือแค่ละตูม <laughs> คือที่เหลือเพิ่นมัดไต้ล่ะครับ มันใหญ่ขึ้นที่หลัง ผึ้งนกยูงครับ เห็ดกออีกครับ อืม เห็ดระโงกอีกครับ นี่อีกสองตุ่มน้อยๆแม่นบ่ล่ะนี่แม่นบ่โอ้ยนี่ก็ตุ่มหนึ่งน้อยแท้ เห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งส้ม เห็ดระโงก งะงะครับกำลังที่อ้าปาก เห็ดตะไคร้ครับ อืมไข่ระโงกใหญ่เลย นี่ตูม ระโงกอีกสองไข่งามๆ อืม เห็ดตะไคร้อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดตะไคร้คือเก่า อุ้ยดอกงามๆเลยครับในเบิ้ง ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับ ลุ้นนำกันต่อไปว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังครับรอบเช้า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้เฮาก็อยู่นำกันเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับหมายของเฮาก็ยังเป็นเขาบังเฮยคือเก่าล่ะครับเบิ่งผลงานรอบเช้าของเฮา มื้อนี้เฮาหมานช่วงแรกๆก็เป็นเห็ดตะไคร้เป็นเห็ดกอเนาะครับแล้วก็มาไล่ เห็ดระโงกแล้วก็มาไล่เห็ดนาแลไล่เห็ดรวมอีกแล้วครับเนี่ยช่วงท้ายๆมาก็มาได้เห็ดตะไคร้ดงอีกครับ มื้อนี้สิมีความหมานหลายปานใดก็ลุ้นไปนำกันล่ะครับมื้อนี้เพราะว่าช่วงนี้ เห็ดก็อยากเปลี่ยนๆแล้วครับจักสิเป็นเห็ดอีหยังออกเนาะครับเนาะ ไปเลยครับลุ้นนำกันเลยว่าสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดครับมื้อนี้ เห็ดรอบเช้าเฮา เห็ดนาแหล่ดอกงามๆเลยครับ ไข่เห็ดระโงกครับ อืมไข่งามๆอยู่ โอ้เห็ดกอดอกนี่ไหมเห็ดนาแลครับหรือว่าเห็ดหนามุยล่ะครับเพิ่นเอิ้นแล้วแต่พื้นที่ระโงกเหลืองบานครับดอกน้อยแต่ลิโตนแท้ดอกนี้บ่เอาดอกมันน้อยโพดไข่เห็ดระโงกไข่หนึ่ง ครับ ไปอย่างเร็วเลย ได้อยู่กำลังถ่ายคลิปมาแต่แส
โอ้ยว่ายางมาตั้งนี่
กำลังถ่ายคลิปอยู่พอได้เก็บอยู่เห็ดกอ
โอ้ยเป็นตาซะนะ
ครับ เก็บเอา อีกหมู่หนึ่ง เพิ่นยาง พาพี่น้องเข้าไป ไปต่อทั้งพุ่นอีกครับ นี่วางไว้นี่ นี่อีกหมองหนึ่ง ไล่เก็บเอาครับบัด เจ้าอยู่ใส่นะบุ เห็ด <laughs> แย่งกันมันดี <laughs> เพิ่นก็เก็บน้ำเฮากัน อืมปวกกินเน่าไม่ทับแตกแล้วเอาบ่ได้นี่เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่เด้อครับโอ้หมู่นี่หลายดอกเลยครับบ่มียี่สิบกว่าพุ่นติอืมดอกสุดท้ายได้เครื่องเดียวโอ้นี่ได้อีกดอกหนึ่งอืมนี่อีกดอกหนึ่งหมู่เดียวเต็มตาแล้วครับหมู่นี่ใหญ่ครับบ่ทันหมดอยู่ครับนี่ยังมีอีกอยู่เห็ดเผิงซาดเห็ดก่ออีกห่มหนึ่งครับงามเลย อืม กำลังดอกตุ่มๆ มาพ้อเห็ดระโงกครับบัดนะ เห็ดนาแลครับ อู้ดอกมันใหญ่เลย อย่างงามเลย นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งแดงครับ ตอนนี้ก็มาฮอดรถของเฮาแล้วครับ มาเบิ่งผลงานของเฮาเลยสำหรับมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานหลายครับนะเบิ่งฮู้ฝ่าครับ ตะสวรรค์มื้อนี้หมานเห็ดก้อครับ ฟุกไปพ้อห่มหนึง โอ้หลายดอกอยู่ครับห่มนั่นเราก็มาพ้อห่มละห้าละหกพ้อมาเรื่อยๆครับเห็ดกอ ก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับสำหรับเห็ดกอเนาะส่วนเห็ดละโงกนั่นเฮาบ่ค่อยเห็นครับมื้อนี้ก็ได้มาอยู่แต่ว่าได้บ่หลายซ้ำเห็ดกอเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เฮาหมานก็เป็นเห็ดตะไคร้แล้วก็เป็นเห็ดละโงกแน่นิดหน่อยแล้วก็เป็นเห็ดผึ่งนิดหน่อยแต่ส่วนหลายก็เป็นเห็ดก้อละครับ ถือว่าหมานเห็ดก้อนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้มีความหมานมาฝากพี่น้องแล้วเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ